สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
หนึ่งไก่บ้านยั่วๆจิ้มแก้วสมๆค่ะไก่บ้านเป็นโตนะค่ะแต่ว่ามื้อนี้กินหลายคนก็เลยให้เป็นชิ้นเนาะค่ะเพื่อความกินง่ายพี่น้องไก่บ้านไก่ตีเฮาค่ะคุณน่ะหนึ่งยุ่ยๆมึงดูค่ะจนกระดูกร่อนเนาะพี่น้องแซ่บที่สุดก็เป็นไก่บ้านนี่แหละจิ้มกับน้ำจิ้มสมๆค่ะ
มาครับพี่น้อง
อีกหนึ่งเมนูค่ะตำกุ้งสดเนาะค่ะอยากพี่น้องอยากกินกุ้งสดค่ะ พริก ใส่พริกลงไป น้ำตาลค่ะ
ชูรสครับ
อืม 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 ตำกุ้งสดยั่วๆแซ่บๆพี่น้อง
เสียเสียแล้วมาใส่
อืมไม่ได้ไปเก็บมะเขือเขือเนาะ
อืมเสียเสียมาใส่แซ่บเลยใส่ใส่ใส่
มะเขือเล่นเซาซึม สุกหมดกองเอเล่เป็นใบตาย
ที่จะหมัก หมากหลาย
ปึ๊บใส่บักเลนใส่บักหนาวลงไปเด้อค่ะ
อืม เสร็จออกกัน
น้ำปลาร้าครับ
ปลาร้าเลยใส่ขวดใหญ่ไปเอาพี่น้อง ส่วนขวดบ่ไหวค่ะมื้อละสองขวดก็บ่อยู่ <laughs> มื้อละสองขวดก็บ่อยู่
ใส่สุยาง
มันใส่ทุกอย่างย้ำเก่งขายนะ นี่เป็นขวดโคกนี่ก็ยังจะบ่พอพี่น้อง อืม
มันตัวใส่
ผักค่ะ
อืมแซ่บละ
อ่าพี่น้อง
อืม
อืม ตำกุ้งสดหรือเหลากุ้งเนาะมันเอิ่นเนาะ
หืม น้องสิบ่แหลมบ่เธอ
เหลา แหลมล้นละ อืม
แต่มาก็เปิดออกมาแล้ว
น้องดู อืม
อื
เสื้อไผ่จังหน่อยกัน
ม
เออใส่เลย
ปึ๊บ อืมซีมเลยค่ะมัน
นี
บ่ได้
อืม่มาพี่น้องแซ่บๆค่ะคุณน่ะ
เอาน้อยๆเอาน้อยๆเอาละตอนนี้นะ
ตำกุ้งสด แซ่บๆเผ็ดๆค่ะ
เอาตอนเล็กๆเอาตอนเล็กกว่านั้นอีก
เออ
อันเห็นไหมยัง ตอนยังอีกยำบ่ขาดเลย
อืม
ขายออกแล้ว
อ้วนรั่วดีเนาะ
แปลว่าหยังเถอะ
นั่น
อ้วนรั่วหวะ
คำว่าโอรั่ว
ตอนนี้ตอนใหญ่
เข้มข้นด
ตอน
อ๋อ
ี
เสนอคำว่าโอรั่วติ
บ่เหลวเกินไป นะพี่น้องคนน่ะเสียบๆค่ะไปไปเลยค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องกินข้าวกับครอบครัวค่ะ
มาเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เสียบๆน้ำกัน
สวัสดีครับยัง
โอ
ค่ะ
คร้ับ
หนึ่งไก่จ้าเมื่อน่ะ
มานะครับแซ่บๆกันครับวันนี้
หนึ่งไก่
โอ
ร้อนๆครับ
เอ้าเธอก็บอกเอาถ้วยน้อยมาแบ่งกันแก้วนี่เนาะ
้ จกเข่ามาไหม เออจกเข่ามาพี่นั่น
หืม ตักใส่จานไปจานมันนะ
เยอะย่างกับถ้วยน้อยก็ไปเบี้ยวพี่น้อง
อืมเอาเอาให้
เออแม่นละแก้วนี่
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันขอหนึ่ง เสียบข้าวเหนียวกินกับอินชอนนะน่ากินด้วยนะ
อันนี้ลืมมา
ดีไหม
มาเด้อจ้า
ติดของ นี่ลืมมาหาติดของ
โอ้เขาเหนียว
อืม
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 ที่เขาตรงนี้
ไก่ยุ่ยดีมากเลย
พอดีวะ
ใกล้บ้านมันโอ้
หนึ่งไก่เดือนไหนเดี๋ยวเธอต้องจำไว้ว่า
จับเอาแม่ละเอาต้นใดอีหลาเอาต้นใด
ว่าต้องใส่พริกไทยให้ร้านกิน
เอาต้นใดเรียกเอา
อืม ใส่นั่นแหละของพ่อนั่นแหละ
อืมเอาเลยเอา
กินไหมน่ะ
ไก่หนึ่งสมุนไพรค่ะ
เอา จับไปเลย
นี่เขามาได้เสือบ่
นะครับพี่น้อง
เป็นไง
อืม
บ้าเบียร์แล้วเป็นเชฟ เชฟสำแหละ
โอ้โห
เนื้อสังหาร
มีแต่ตอนใหญ่ๆแค่นั้น
ไหนโอดำกุ๊ก
เอามาดีป่ะไหม
อืม
ข้าวใส่ไป
ไม่เอาละ เอา ไปเลยนะ มาได้จ้า ไก่
เนี่ยครับพี่น้องแซ่บ
อืม
เก่งมาก กินน้ำกินน้ำมูเลยมั้ย
เอาละป่ะเนี่ย ล้างยังดีอ่ะเอาปะ
เอาเลย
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 ใส่
ล้างยังดีเนี่ย
อืมเอาเลย
พริกพริกล้างยังดีนะ
เนี่ย
ไก่บ้านมานะจ้า
เอาไหม ครับ
นี่ไงอันนี้กินนะมันหนาวเฟย ให้ลุงบอมกินคนเดียวลุงบอมร้อนอยู่
อืมไตบัก
อืมคือลุงบอมโกหกเขาเถอะ
หนาวหนาวหนาว อย่ากินหนาวจริง
ลุงบอมว่าหนาว
เอาที่บอกไปเสียลืมขาว
ในบ้าน
เพราะเราไก่ไปขาย
มาเลยครับ
เราไก่ตีไปขาย
อันนี้ก็จัดจ้านอยู่นะเจ้า
ไก่พ่อขายดีดี
ไม่ขายเกือบเบิดเลยเนี่ย ชุดนี้เบิดละ
เลี้ยงไก่แพ้ก็เลี้ยงงัวป่ะ
อืม ตัวละหกร้อยอยู่เนี่ย
มา
พันตัวเล็กดีๆกับพันห้า
ตัวมันหันมันหา
เนี่ยนะ
ดื้อๆกลางแบบ
เราไปซ่อมน้ำมัน
แล้วมาซ่อมมันไปตีพระเจ้าซื้อไปไปตีตายพระเจ้าแตกนั่นพระเจ้าเลยมาขอซื้อต่ออีก
ตึงตึงตึง
บางตัวกับพันห้า
พันไปหมดพออิ่มเลย
ปัญหาเลยขายแพงเลยมันซื้อไปเลย
อืม ไปให้มัน
พันหาครับมันไปตี ตีไปเรื่อยนั่นแบบเงินหมื่นพุ่นละ
อิ่มไหม อิ่มไหม
ความมู
เคี่ยวดีๆนะ ติดคอเนาะ จ้า อืม
เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยคืนนะ
อะไรอ่ะ
ชิมสิ
อืม
ตำกุ้ง
ว่าบอกพริกบ้าหลายกระจริงแล้วตำแรก
ตรงนี้ครับ
ตำกุ้งสดจ้า อืม
อัน นั้นให้กินตีนมั้ย
ใกล้เลยดิเนี่ย
ฮะ
ใกล้ละอ่า
อืม
ห่อนย้ำพาลงเนื้อ
ลงแล้ว เอามันให้เอาไปเลย
กินไก่
ของขวัญปะ
ต้องควร
ปีนั้นน่ะไก่พ่อหลายๆน่ะหาลงน่ะ ตายเมื่อละกระสอบเนาะ
อืม
ซื้อมือ
หลอดใกล้ละ
เดี๋ยวคนไปชิม
อืม
อืม
ได้หลายเลย
ไม่อยากคนไปชิม นี่จะบอกได้ไง
มันจะมาอ้วนๆอืม
อืม
นี่เนี่ยแหละเป็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้อีชอนของแท้จริงๆวันนี้ อร่อยไหมครับ
อาบน้ำไม่หน่อย
นี่ไงน้ำพ่อนะ
อ๋อ นี่ว่าอาบน้ำ
ระวังลูกระวังระวัง
อาบน้ำตอนกินข้าวค่ะ
เอา เช็ดเช็ด
<laughs> กำลังงงไง
ไปต่อให้ลูกนะมันแล่นลงไปได้ทันปะ
น้ำบะแลนลงนะ
น้ำหยอด
น้ำยอด
น้ำหยอด
อืม
เดี๋ยวดีๆเอาข้าวใส่ด้วย
โอ้แซ่บ โอ้แซ่บคนละอืม
น่ะ
แค่กับปลาอ่อนคนละ
เป็นยังไงติดจ้อยล่ะเนี่ย
นี่ผู้สาวน่ะ
มีผู้สาว
จะหลงอยากปะล่ะ
มีผู้สาวลดหุ่น
เอาวันนี้ผู้สาวมักอ่ะอ้วนอย่างนี้แหละ
เออมันชมแน่นอนล่ะ
เขาบอกว่าให้จีบตอนอ้วนจ้อยมาสิล่อมากเขาบอก
แน่นอนล่ะ
อืมวันนี้เสียตรงนี้ต้องทำคนนี้
อืม
เนี่ยค่าโควิดพี่ใครอ่ะช่วยได้
กินโมกไหวละ
คือผู้หญิงลังคนน่ะอ้วนแต่ว่าหน้าสวยแบบจ้อยมาสวยเลยดิ
คนขับ
สวยละ
สวย
เข้าโค้งสวยละ
แมน เอาอะไร หืม
เอาใครอีกแล้ว
จ้า
แต่ว่ามีแต่สิกินหนักไปเรื่อยๆเด้อนั่นเด้อ
อืม
เขามีถอยแล้วล่ะคุณ
แบบ
กระเพาะแล้วนะ
อืม
อร่อยไหมเฟ่
ไม่กินฝนมาเลย
เอาข้าวใส่ด้วยนะ
ปุ๊บหยุดวะ
นะ
อันนี้ไม่ใช่
มันไม่ไป
ไม่ใช่ทางของเขา
ไป
ของเขาต้องชาบู
ไป
ใช่ไหมจ่าย
มันจะบูเหมือนเป็นน้ำซุปไม่ไหวแล้ววันนี้
กินจนหมดเวลา
จนเอาจนวินาทีสุดท้ายเจ้
ผมไปจับเวลาว่าผมนั่น
มีชั่วโมงครึ่ง
อืมก็มีเวลาอยู่
อืม
ข่อยอิ่มอันนั้นมื้อนี้ซูชิ กินซูชิหลายโพด
ผมจะเชียร์ลูกนะ
อืม
อืมอันนี้เนื้อไผ่
เพราะว่ามันไม่ต่างเนาะที่จริงมันจะมีปูอัดน้ำเด้อ ปูอัดแบบแบบ
คือเอา คือเอาลูก
ปูอัดอะไรนะ เทมปุระเหรอใช่ไหมเฟล
กุ้งเทมปุระกุ้งกุ้ง
ไม่ปูนะ
อืม
ปูอัดนะที่เรากินแต่ก่อนนะมันจะมีปูอัดด้วย
อืม
ปลามันเป็นไม่ได้
เป็นกล้ามมันเนาะ
ปลาแซลมอนเหรออืมเป็นเนื้อปูอัดเลยเป็นคือจังปูอัดนี่แหละแต่ว่ามันเป็นปูอัดแข็งใช่ไหมเธอ
อืม อืม
เป็นอันนิ่มๆที่หนูชอบกินอยู่เซเว่นนะนะ
ต้องถามเฟ
เป็นแบบนั้นเลย
เออมันอยู่ตรงไหน
เออเออ
อืม
อยู่ตรงกับซูชิหันแหละที่จริงอ่ะ ตรงนี้เพิ่นบ่มี
ต้องถาม
ไม่เห็นเห็นตัวแรกเขาเอามากินเนี่ย
อืม
แล้วแต่ร้านเนาะแล้วแต่มื้อ
ต้องถาม ต้องถามเฟีย
เห็นตัวแรกมันเอามากิน
เฟียเป็นคนพาไป ไม่รู้เลยกินยังไงครั้งแรกไป
อืม
ให้ย่าไปตลอดเลยเฮีย
อ่าเด้อพี่น้องแซ่บนี่ค่ะ
ย่ารู้แล้ว
นะจ้า
หนึ่งไก่บ้านไก่บ้านเฮา
ก็ได้
คันว่าไก่บ้านกับคนละว่าแซ่บเลย
เชฟ อ่ะของแท้
อืมเอาเลย
อืม
ไปบ้านทำไมเนื้อมันเหนียวดีเนาะ
อืมเนื้อเหนียวเนื้อแข็ง
อันนี้ ไม่ไกลบ้านนี่ไกลนานี่นะ
อืม
อืมกล้ามมันเป็นยัง
อืม แต่ยังไม่ตายเหรอ ฮะ
อืม
โต๊ะตรงข้ามกับเพิ่นอายุซ้ำกันพอดี
อืม
หุ่นซ้ำกัน
กินเก่งขนาดน่ะ
อืม
กินทุกอย่าง ย่างไปตักเองหุ่น
แม่เราว่ากินหมดทุกอย่าง
มันยังอยู่มันยังอยู่ตะไคร้
ซื้อไก่ไปกินเองเลยค่ะ
ซื้อไก่ไว้
อืม
แม่บอกให้กินก่อน บ่ยอมกิน
อืม
เขาไปกินทั้งไหน
อืม
หาปลาอ้อนสั่น
เออไม่ยอมกินนี่แกให้ก็ไม่กิน
บ่ยอมกินถือไว้จะรออยู่หั่นล่ะ ก็หันหิวย่ามายัง
บ้า
โอ้โห
รู้เรื่องหมด
อืม
อือฮึอย่าทำเราทำอย่างนั้น
เราเรื่องมา
เริ่มสิ้นเนี่ยแต่ว่าเริ่มอิ่มละ
อย่าทำอย่าทำ
โอ้เผ็ดอยู่เนี่ยเราก็กินได้ มันเขากินอันนี้คืออะไร
เออ
บ่
ใส่พริกไทย
บ่เผ็ดได้เนี่ย
อืมใส่พริกไทยเลย
แล้วเรากินได้ไหม
พริกไทยหมดเลย
น่ะ เรื่องเป็นกุ้ง
บ่พริกไทยนี่กับเผ็ดเนี่ย แล้วเรากินได้
อืม
นะมันชิ้นหนึ่งนะ
อืม
ปล่อยพลังละ
อ๋อ
อย่าทำครับ
มังกร
เพราะว่ามันกินหลายเกินประมาณนิดนึง เพราะอิ่มมันนั่นนะ
กินน้ำ อิ่มยัง
อ่า
ฮะอิ่มยัง
และเอาสักอย่าง
อ๋อกินก่อนกินน้ำก่อน
อืมอืม
เอาตัวมีคนทำไม ปิดเลย
ตำกุ้งกับแซ่บแซ่บพี่น้อง สงสัยเผ็ดตำกุ้งนี่หรอ
ปิดไว้ปิดท้องไว้
พันหนึ่ง
ท่าน
ครับ
ไปอาบน้ำนี้
อาบนี่เดี๋ยวอาบบ้าน อาบไหน
อันนะ
อืมอาบน้ำ
ทำนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
โอ้ยโอ้ย อืม
สิรับเอง
อืมอาบไม่อิ่มอ่ะ
อ๋อ
ยังกัดโต๊ะยังกัดท้อง
คันตรงท้องพับอ่ะนะ
อิ่มหน่อยเนาะ
อืมบาดเลยเห็นป่ะน่ะ เป็นแผลเลย
เนี่ยเนาะ
เก่า
เก่าแห้งไรอ่ะ
คันตรงท้องพับเพื่อเขา
บ่เลยมันขม
อืม
เล็บเล็บคม
ขันแน่อยู่เนี่ย
บ่รู้สึกเลย
โรคคัน
แล้วติดปาเต้ด้วย
แต่ผมไม่เห็น
เจอไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บ
ปาเต้เลย
แค่เก่า
ยังยังยัง
ไม่ ไม่ไปนะมันจะเจ็บอีกแม่
เอากระดูกมาด้วย
มันก็อย่าเกามันเจ็บถ้าหนูเกามันมันก็เจ็บเข้าใจไหมครับ
อิ่มไหม
ดีไหม
พายาไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่
อืม
ถ้า
นี่จุ๊บเฉยๆแล้วก็หาย จุ๊บเลย
มาออกมาตรงนี้สวัสดีครับก่อน
ครับ
เอาเอาอย่านอน
แล้วมันสลบด้วย
ไปบ่อย อิ่มหลาย
เป็นโตเลย
โอ้
เขาจะคิดว่าเด็กหน่อยเนาะ ถ้าเป็นเบาเก่งๆออกลองของแต่ว่า คนเด็กหน่อยสิบปีเมื่อ คือครบห้าปีเต็มค่ะ
อืม
โอ้
หกเออหกปีเต็มเนาะ อืมครับก็ดีพี่น้องตัวนึง
ตัวนึงก็พอดีอิ่มพอดี
ไปสดน้ำเยอะค่ะน้ำซุป
ก็จะเขาเอากันของหน่อย
ครับแป๊บนึงครับ
ถ้าได้
มันยังไม่ถลอกครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตายโจโจโจ
ไก่บ่ตาย
ยังไม่ตาย ดินไป
ตัวเจน
เอาเอาสองมือ ลูกค่ะ เอาสองมือ
แล้วสับปะนิดหนึ่ง
ต้องรับรู้เลยจ้ะ อืม
อืม ตำรวจมาแล้วลูก
วิ่งครับ
ไอ้ยอันอีกตอนเห็นงูนี่สิย่านบ้าง
ย่านเบิดก็เห็นนี่ปู่ยังย่านย่าน
งูนี่เนี่ยเห็นงูน่ะ
มา
ไม่เห็น
งูสนามรถ
ไม่เห็น
ย่าตัวอะไร
งูเหรอไม่ว่างูเหรอ
เห็นน่ะเบิ่งได้แต่ว่า บ่ใกล้แต่ว่าหาเป็นหมาน่ะบ่ย่านหมาผู้ใดก็ย่าน
อืม
ถ้าไปน้ำถ้าไปน้ำมันนั่นเขาสั่ระวังรถทำบ้านใดนี่มาน่ะมันจะไปเข้าไปหารถ
อืม
มากัดเตียง
อยากเล่นหมาแบบ
ย่านก็มากัดนั่นน่ะ
มันนี่พองูละมั้ง
อืม นี่แหละ
งูสิง
น้องสิงของ
ขันถือรถเหยียบที่น้ำขังห้างมันจอดเลยเนี่ย
เออเมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาเหยียบปุ๊บคนไปจับคอปุ๊บดึงกากมาโอ้ย
เออไปกินนี่เนาะเนาะ
จริงจริง
ของแท้
แต่ว่างูสิงอันนี้ยังไข งูสิงที่ว่าเธอไปขุดหนูอะไรเห็นบ้าง
สิงสิงดง
ศพจุ๊บ
เลือด
ดำปื้อ
เลือดออกแล้วนี่
งูเห่าคักคักว่าตายคักไอ้นั่นสั่นเด็กงูสิงโศกเลย
สิงดง มันมีสิงดงสิงเสือ
สิงทอง
สิงทอง แต่สิงดงนี่ใหญ่สุดๆรุ่นขวดน้ำโคก ดำปึ๊ด
ทีมหลังนะค่ะ
งูหอมเนาะ
คือเลย
งูเห่าอะไร
คือรถสิงดง
แต่ว่าโตเขาเห็นอย่างสิงดงมันบ่
งูอย่างบุงูใหญ่กระดอกกระเดือก งูเจ้าที่
พอดีอิ่มเนาะตัวนึง
อะไรเดี๋ยวค่ะนี่เนี่ยพี่น้องนี่ละครอบครัวนะคะก็กินข้าวกินน้ำซุ้มกันทุกมื้อกินแล้วก็มีช่วงนี้แหละที่ได้เว้าได้คุยกันหลายคือเนาะพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเกือบทุกมื้อนั่นแหละค่ะน้องสายกับมาอยู่น้ำกันที่ละแต่ละมื้อ ดึกดื่นแล้วก็คอยกลับบ้านพร้อมกันแบบนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เสริมหาพี่น้องเด้อค่ะ
อ่ะบ๊ายบาย